สองร้อยกว่าหน่อ
ประมาณจักโลครับหมอหนึ่งนี่
ประมาณสี่สิบห้าโล
สี่สิบห้าโล นี่วิธีการปอกหน่อไม้ง่าย ๆนะครับ เฉือนออกหน่อยหนึ่งพอให้ถึงเนื้อนะครับ แล้วก็ตัด แกะปลายจักหน่อยบ่เกินห้าวิครับแล้วเนาะโอ้มาแล้วเราก็มาขึ้นรถแบบนี้นะครับเนาะนี่ก็ประมาณสองร้อย สองร้อยโลนะครับเนาะโอ้คักขนาดเลยหน่อไม้เพิ่นพุ่นนะสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับกับวันนี้ผมก็จะพามาเบิ้งนะครับสวนหน่อไม้นะครับ อันนี้จะเป็นสวนหน่อไม้อ่าเขาเอิ้นหน่อไม้เลี้ยงนะครับ หน่อไม้เลี้ยงน้องนะครับ อยู่ที่บ้านวังสิมนะครับตำบลปะปากอำเภอปะปากจังหวัดนครพนมนะครับ เจ้าของสวนเพิ่นกำลังย่างไปตัดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมสินำเจ้าของสวนเพิ่นไปเบิ้งนะครับ วิธีการตัดหน่อไม้เพิ่นตัดไปเห็ดหยังนะครับเนาะโอ้มื้อนี้เพิ่นตัดหลายขนาดได้นี่ร่มรื่นขนาดบ่มีฮอดแสงแดดนะครับเนาะเดี๋ยวเจ้าของสวนเพิ่นกำลังตัดเลย โอ้สวัสดีครับ
ครับ
อ่าพี่ต่อยเนาะกำลังตัดหน่อไม้เนาะ
ครับ
หน่อไม้อย่างครับ พี่ต่อย
ไผ่เลี้ยงครับ
ไปเลี้ยงน้อง
ครับ
โอ้เขาปลูกจักปีแล้วครับนี่ คือ
นี่ปลูกมาหกเจ็ดปีแล้วครับ
หกเจ็ดปี
ครับ
ตัดคู่มือบ่ครับ
ตัดคู่มือครับ
อืมแสงบ่ค่อยฮอดเนาะก็เลยบ่ค่อยเห็นได้นี่
ครับ <laughs> แสงบ่อยากมีแล้วครับช่วงเช้า
<laughs> โอ้ ตัดแนวนี้เลยเนาะ
ครับ
โอ้เขาปลูกที่ขนาดเลยเนาะ
นี่ปลูกที่ครับ
เอาเป็นอย่างเขาคือปลูกที่ครับ
ปลูกที่นี้มันจะได้ผลผลิตดีในระยะสามปีแรกครับ
อืมสามปีแรกเนาะ
แต่ว่า แต่ถ้าหลังจากขั้นเวลาสีให้ให้ผลผลิตบูดีซ้ำเขาปลูกตามระยะที่เขากำหนดให้ครับ
อ๋อแต่เฮากับมันเฮาเฮาเน้นปริมาณแม่นบ่ครับ
ครับเน้นปริมาณ
เน้นปริมาณเพราะว่าเฮาสามปีแรกเฮาจะได้ปริมาณหลาย
ครับ
โอ้จักไร่ครับทั้งหมดนี่
อยู่นี่ก็ประมาณหกเจ็ดแปดไร่ครับ กับมันอยู่สวนบ้านคุณน้ำครับ
โอ้สวนบ้านน้ำเนาะ
ครับสวนบ้านก็หกไร่เจ็ดไร่พุ่นละครับ
โอ้เพิ่นตัดไปหยังครับนี่
ตัดไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงกับหน่อไม้ดองครับหน่อไม้เฮ็ดอัดขวดครับ
อ๋อเพิ่นเฮ็ดอ่าแปรรูปเป็นแบบหน่อไม้ดองหน่อไม้ถุง
ครับ ครับแปรรูปครับ
หน่อไม้ที่หนึ่งนะบ่ครับ
ครับ
ปีนึงปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยเขาเฮ็ดหลายปานใด
ประมาณทั้งหน่อไม้ดองทั้งหน่อไม้ถุงกับคุณแล้วครับ ประมาณสิบกว่าตันนะครับ
สิบกว่าตัน
ครับ
อ่าสิบกว่าตันเลยบ่ปีหนึ่งฮะ
ครับ
เขาขายออกหมดบ่วันนี้
เบิด
เบิดเบิดทุกปี
เบิดทุกปีครับ
โอ้บ่ธรรมดาเด้อสิบกว่าตันนะครับเนาะ เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วก็เฮาขายนอกฤดูแม่นบ่ส่วนมาก
ครับ ถ้าหน้าแล้งเฮาหดก็ขายสดครับ
อืม
หน้าฝนมาจั่งซี้มันหน่อไม้มันหลายเฮาก็แปรรูป
อ๋อหน้าแล้งคือเฮาขายสดมันจะได้ราคา
ครับ
แต่หน้าฝนเฮาก็มันออกหลายเนาะครับเนาะถ้าเอาไว้กับเอาไว้หลายก็บ่ได้เนาะ
ครับเอาไว้หลายก็เป็นลำ
เออเฮาก็เลยเอาไปแปรรูป
ครับ
โอ้คักคักคักสิบกว่าตันนะครับ เพื่อนๆนะครับสิบกว่าตันนี่เพิ่นขายกิโลเป็นหน่อไม้หนึ่งนี่ขายเป็นถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละสามสิบห้าสามถุงร้อยครับ
สามถุงร้อยถุงหนึ่งนี่จักกิโล
ถุงละกิโลครับ
ถุงละกิโลอ่ากิโลละสามสิบห้าบาทเด้อครับเด้อสามสิบห้าบาทลองลองคิดเบิ่งว่าสิบกว่าตันมันสิได้เป็นปริมาณเงินจักบาทนะครับเนาะโอ้สุดยอดเลยนะครับเนาะมื้อนี้สิตัดประมาณจักโลครับ
ประมาณห้าร้อยกว่าโล
ห้าร้อยโล
ครับ
โอ้ห้าร้อยโลตัดผู้เดียวป่ะครับ
ตัดผู้เดียว
<laughs> โอ้บ่ธรรมดาเด้อครับห้าร้อยโลแหละแปลงแปลงนี่แปลงเดียวเนาะห้าร้อยโล
ครับแปลงนี่แปลงเดียวคือสลับมือตัดครับ
อืม
อื่นคือตัดแปลงอยู่บ้าน
อ๋อมันมีแปลงอยู่บ้านน้ำ
ครับ
แปลงทางพุทธหากระปุกบ่
แปลงอยู่บ้านบ่ครับ
แปลงแปลงทางภูทางภู
แปลงอยู่เพิ่นหากระปลูกได้สี่ปีนี่นะครับ
ทาง โอ้ออกดีบ่ครับ
ออกอยู่แต่ว่าแปลงอยู่บ้านปลูกถึงแล้วครับแปลงอยู่บ้านได้สิบกว่าปีแล้วแปลง
สิบกว่าปีก็ยังอยู่ได้บ่หน่อไม้
อยู่ได้ครับ
โอ้แสดงเขาปลูกเทื่อเดียวนี่กุ้มไปฮอดสิบกว่าปีเศร้าปีจังสิได้ได้อยู่เนาะ
ได้ครับ
โอ้เบิ่งผลหน่อไม้เพิ่นกำลังคักขนาดเลยโอ้ปลูกเทื่อเดียวตัดได้คู่ปีนะครับเนาะ
ครับ
แปรรูปได้ทุกปี
แปรรูปได้ทุกปี
<laughs> ตามตามงอกตามงานเฮานี่แถวบ้านเฮานี่คือสิสั่งหน่อไม้จากสวนนี่แหละนะครับเนาะ
จากสวนนี่แหละครับ
โอ้แถวอำเภอปะปากนี่ใครอยากได้หน่อไม้สดในช่วงนี้ก็มีเนาะ
มีครับบ่เอิด
หน่อไม้สดนี่มีนะครับตามงานแจกงานบวชงานแต่งก็ใส่ทุกงานเนาะบ้านเฮา
ครับ ครับ
โตสิพาไปเบิ่งอ่าเพิ่นผลิตแนวใดนะครับหน่อไม้ถุงหน่อไม้ดองอยู่เฮือนเนาะเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮือนเนาะมื้อนี้เฮ็ดอยู่บ่ครับ
ครับ เฮ็ดครับ
เฮ็ดอยู่เนาะครับเดี๋ยวผมก็สิพาเพื่อนๆนะครับไปชมหน่อไม้เพิ่นมีวิธีการเฮ็ดแนวใดนะครับเนาะเดี๋ยวก็ให้พี่ต่อยเพิ่นตัดแล้วก่อนนะครับเดี๋ยวผมสิตามไปอีกเทื่อหนึงนะครับเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวรบกวนพี่ต่อยซ้ำนี้นะครับเดี๋ยวผมไปหาย่างเลาะเบิ่งหน่อไม้ก่อนเด้อครับเด้อขอบคุณครับนี่นะครับอันนี้กำลังหน่อพอดีแกงเลยนะครับเป็นหน่อไม้เลี้ยงน้องนะครับหน่ออวบขนาดเลยคักขนาดเลยครับผมนี่นะครับตัวนี้แปลงนี้เพิ่งปลูกไปนะครับแต่ก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับชุดนี้ก็ตัดไปแล้ว นี่เลย หน่อไม้เลี้ยงน้องนะครับ ปลูกระยะชิดเลย วิธีขนหน่อไม้นะครับ ยามฝนก็ลำบากแน่นะครับ แต่ถ้าเป็นยามแล้งรถจะแล่นเข้าได้ อันนี้ต้องได้แบกออกมานะครับเนาะ
ครับ
โอ้ มาแล้วเราก็มาขึ้นรถแบบนี้นะครับเนาะ นี่ก็ประมาณสองร้อย สองร้อยโลนะครับเนาะ
ครับ
โอ้ คักขนาดเลยหน่อไม้เพิ่นพูนนะ นี่นะครับ อันนี้กำลังจากตัดมาจากในแปลงนะครับ เราก็มาแกะนะครับ
คือมีอันนั้นใช้ป่านนั้นเฮ้ย
นี่นะครับ
มีเครดิตแท้วะ
มีเครดิตใช้เอา
อันนี้วิธีการปอกหน่อไม้ง่ายๆนะครับ
เฮานี่สิไปทางใดเฮานี่
เฉือนออกหน่อยหนึ่งพอให้ถึงเนื้อนะครับ แล้วก็ตัด แกะปลายจังหน่อย บ่เกินห้าวิครับแล้วหน่อหนึ่ง
แนมเบิ่งไก่อันนี้ก็ลบขึ้นลบลงลบขึ้นลบลงเบิ่ง
ดูใส่มา
อื
รู้ไหม
ม อันนี้พอจะเอาไปนึ่งนะครับเนาะ
ตัวใหญ่เบิ่งละบ่ ตัวใหญ่เบิ่งละ ไก่ฮะ
กาบหน่อไม้มหาศาลนะครับ เอาไปให้ยังครับกาบมันนี่
เอากลับไปใส่สวนที่เก่าครับเป็นปุ๋ยที่เก่า
เอาไปใส่สวน โอ้ เป็นปุ๋ยอีก
ครับ
มันบ่มีปัญหากับต้นมันบ่ครับ บ่มีเนาะ
บ่มีครับมีแต่งาม
บ่มี มีแต่งาม <laughs> โอ้ คักขนาดเลย เดี๋ยวผมสิฝากช่องทางการติดต่อนะครับ
นะครับ
ไว้ใน คลิปเลยนะครับเนาะ
ครับ
เบอร์โทรกับทางเพจเนาะ เพจ Facebook เนาะ
จ้า
อืม
คน
เดี๋ยวหลังจากเบิ่งการหนึ่งแล้วผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเบิ่งอันที่เฮ็ดแล้วแล้วเนาะครับเนาะ ว่าเป็นลักษณะแนวใด นี่ ตอนนี้กำลัง
เดี๋ยวซุ่มน้ำมันส้มกันในขวดนี่
หน่อไม้ส้มก็มี
ที่บรรจุขวดนี่
อ๋อ
อันนี้เพิ่งเห็ดแล้วยังไม่ได้เก็บ
อันนี้ยังบ่เก็บเนาะ เพิ่งเฮ็ดแล้วเนาะครับเนาะ
จ้าเพิ่งเห็ดแล้ว
เขาจะมีวางเก็บวางหนึ่งเนาะ
แม่น
อันนี้เฮ็ดปีนี้บ่ครับ
จ้าเพิ่งเห็ดเมื่อวานก่อนนะ
โอ้
ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็กินได้
ตัวนี้คือ คือชุดเป็นหน่อไม้ส้มเนาะ
อันนี้บอบออันนี้ซึ่งเป็นหน่อไม้กระเพาะปลาหน่อไม้สำเร็จนะหน่อไม้สำเร็จนี่นึ่งอะไรอย่างนึ่ง
อ๋อ อ่า อันนี้คือนึ่ง
จ้า
อันนี้หน่อไม้สำเร็จ
จ้าหน่อไม้สำเร็จ
มีหลายแบบใช่ไหม
อันสำหรับแม่ค้าที่ด่วนนะ
โอ
ที่ว่าที่ว่าเห็ดแบบด่วนด่วนเนี่ยก็คือเอาไปพัดเอาไปอย่างแท้
้ คล้ายๆคือนึ่งคือกันกับตัวนั้น
แม่น
หักเป็นชิ้นแบบเราบ่ต้องเสียเวลาในการซับการ จักอีกเนาะ
จ้า
หมักแบบใดก็ เลือกได้นะครับเนาะ อืม เฮ็ดแบบนี้เนาะครับเนาะ
อืมแล้วแล้ว เราเลี้ยงทางตั้งมันจังใส่ได้หลาย
มันสุก
แล้วก็ซุกขักนะนะ
มันสิสุกเสมอ
อ๋อครับ
มันอ่ะมันสิมีไอน้ำขึ้นมาไอความร้อนขึ้นมาแบบ
ถ้าเราใส่ทางนอนมันสุกบ่เสมอกัน
ใส่ทางนอนมัน
วิธีการเลี้ยงก็มีเทคนิคนะครับ ถ้าเลี้ยงทางนอนมันจะสุกบ่เสมอกันนะครับ เพิ่นว่า เพราะว่าไอน้ำมันจะบ่กระจายทั่วแม่นบ่หรือจั่งใด
อืมอืมบ่ทั่ว
อ๋อ
เต็มแล้ว
โอ้สวยงาม นี่นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเลี้ยงหน่อไม้นะครับ ไปนึ่งนะครับ อันนี้เพิ่นจะนึ่งแพ็คถุงนะครับ เอาไว้ขายยามหน่อไม้ขาดแคลนนะครับ ขายกระบ่แพงครับ สาม เอ้ย โลละเท่าไหร่นะครับ
โลละสามสิบห้า
โลละสามสิบห้า
สามสิบห้าบาท โอ้
สามโลร้อย
สามโลร้อยอีก อ่า ราคาพิเศษ
มา
ล้างแล้วเลี้ยงแล้วก็ยกใส่เตาเลยนะครับเนาะ นี่ หนึ่งอีกประมาณสามชั่วโมง ใช้เวลาโดนเติบนะครับ แล้วเราเห็นไหนเลยแพ็คถุงบ่ครับ
ถุง
แพ็คถุง อืม ก้านะขายบ่ครับ
จ้า
อันนี้ก้าไผ่เลี้ยงน้องที่เฮา อ่า ชำจากสวนเฮาเนาะครับเนาะ
จ้า
ขายจังไดครับ
สามสิบห้าจ้าสามต้นร้อย
สามสามต้นร้อย โอ้ ราคาพิเศษเลยนะครับเนาะ รับประกันพันธุ์แท้แล้วก็คุณภาพนะครับเนาะ ใครอยากได้ไปปลูกก็ยังพอมีเหลือแบ่งปันนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งวางเก็บหน่อไม้พี่หนอมนะครับ นี่เลย
เก็บไว้
โอ้ เลี้ยงไว้แบบนี้เลยบ่ครับ
จ้า
อ๋อ เราต้องเลี้ยงไว้แบบที่ร่มๆแบบนี้บ่ครับ
แม่นเราต้องเลี้ยงไว้แบบที่ร่มๆเพราะว่าบ่ให้อากาศมันร้อนแห้งแล้วก็
อืม
บ่ตั้งทับกันน่ะนะต้องห้อยห้อยอย่างเดียวห้อยไว้เลย
ครับครับครับ โอ้ ห้อยไว้อย่างเดียวเนาะ
ห้อยให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยอันนี้นะ
นี่นะครับ บ่ได้แม่นหน่อยๆนะครับนี่ ยังเหลืออีกหลายแม่นบ่ครับนี่
ยังอันนี้เพิ่งตันกว่านี่นะมา
เออ แต่อากาศตรงนี้มันเย็นๆเนาะ
จ้าต้องไว้ใต้ถุนบ้านไว้นี่แหละมันสิเย็นๆจักหน้อย
อืม มืดๆในจักหน่อยเด้อครับ บ่มี บ่ได้เปิดไฟ
โอ้ไม่ได้เปิดไฟให้
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดไฟแล้ว นี่เลยนะครับ
หลาย
การหลายแห้ง อันนี้ อันนี้ได้ประมาณเท่าไหร่แล้วครับนี่
ตันแล้วแหละ
อันนี้ประมาณตัน เฮาเฮ็ดปีละจักตันครับหน่อไม้หนึ่ง
โยกับประมาณสี่สี่ตันแหละ
สี่ตัน สี่ตันบ่ครับ โอ้ ยังเหลืออีกหลายจ้ะครับนี่ หากะตันเดียวนะครับนี่
ตอนนี้เต็มแล้วหมอง
<laughs> เอาไว้ใส่อีกครับ มันมีโรง โรง โรงเก็บอยู่บ่
ก็ไว้บ้านหลังนั้นนำ
อ๋อ
ไว้ไว้อยู่สวนนำ
ครับครับครับ โอ้ ขายเบิดเด้อครับ สี่ตัน ถุงละสามสิบห้าบาท ลองคูณกันเบิ่งเด้อครับเด้อ <laughs> อ่า ตัน ตันหนึ่งก็สาม เท่าไหร่ฮะ สามหมื่นห้าเนาะ
แม่
สามหมื่นห้า ถ้าสี่ตันก็คูณเข้าไปครับ สามหมื่นห้าคูณสี่ก็แสนกว่าๆนะครับ อันนี้แค่เฉพาะตัวนี้นะ ยังมีอีกรูปแบบอื่นอีกนะครับ ยังมีแบบเป็น เป็นดองเนาะ เป็นดองที่เป็นขวดเท่าขายขวดจากบาทครับ
ขวดละสิบบาท
สิบบาท ขวดละสิบบาท อีกเยอะแยะนะครับเนาะ แล้วก็หน่อไม้สดกับมีขายในโดยเฉพาะในช่วงหน้านี้เนาะครับ หน่อไม้สดโลจักบาทครับเดี๋ยวนี้
โลละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้าถามมากันได้นะครับเนาะครับ ช่วงนี้ก็มีตลอดนะครับเนาะ โอเค
มันเก็บ
โอเคครับ
ล้าง
มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่หนอมนะครับ ที่พาชม อ่า หน่อไม้ เป็นจังไดครับผลตอบรับจากเขตมาหลายๆปี
โอ้การคนการนิยมหลายกันหลายขึ้น
หลายขึ้น
จ้ะเพราะว่าการขายก็คือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ
เอ อ การขายเฮาก็ขายได้ตลอดเนาะ
ตลาดก็ได้ก็กว้างออกไปเรื่อยๆ
อืม ออนไลน์เฮาก็ขายอยู่บ่
ขายออนไลน์ก็ขาย
แสดงว่ามีส่งทาง
มี
ไปรษณีย์นำถ้า ถ้า ถ้าถ้าต้องการ
มี จ้ะทางกรุงเทพกรุงไทยเพิ่นเอาไปฝากกัน
แต่เฮาก็บวกค่าซอกค่าส่งนำเนาะ
ค่าบวกค่าส่งนำ
อืมครับ
ตามใกล้ไกลหั่นล่ะ <laughs> จ้ะถ้าถ้าแถวบ้านเฮานี่บ่มีค่าส่งคือ
ใกล้ไกล ครับผม อ๋อ แถว
ส่งให้ฟรีแถวอำเภอปะปาก
แถวอำเภอปะปากเอ่อ อยู่ในอำเภอปะปากส่งให้ฟรีนะครับ
จ้ะเอาเอารถยนต์ไปส่งเลยถ้าแถวอำเภอปะปาก่
ไป เอ อ กับ
อำเภอปะปากแถวไกลเฮาหั่นนะ
อืมอืมถ้าพ่อค้าแม่ค้าแถว
ถ้าแม่นไกลเนี่ยก็
แถวอำเภอใกล้เคียงเนาะครับเนาะที่อยากได้ต้องการ
อำเภอใกล้เคียง
อ่า สินค้าไปขายหลายๆ เฮาก็ไปส่งได้เนาะครับเนาะ
จ้าไปส่งได้ แถวปะปากเรนูนครพนมเฮานี่ล่ะไปได้อยู่
อืม อืม โอเคครับผม
จ้า จ้า
วันนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ บ่ได้เห็นตอนแพ็คตอนซีลเลยนะครับ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ